สวัสดีครับโอ๊ตการันตีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมฐาตีธงนะครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามากันที่ไหนครับ คุณโอ๊ต
วันนี้เรามากันที่วัดจันทนารามนะครับมากราบหลวงพ่อโมนะครับธรรมลักขิโตนะครับที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทครับพี่ถากรครับ
ครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมคลิปและก็ FC ทุกท่านนะไปดูที่สวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่1งาน 64 ตารางวา ที่อำเภอสรรพยาอยู่ใกล้ๆกับ วัดจันทนารามเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็แวะมานมัสการนะครับ หลวงพ่อโมธรรมลักขิโต
ครับ
พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับของตำบลห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทแห่งนี้เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความขลังนะครับก็คือในปี 2502เนี่ยหลวงพ่อโมมรณภาพนะครับ
ครับ
ศพของท่านไม่เน่านะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นสมัยนั้นยังไม่มียาฉีดศพนะฮะแล้วก็ในวันที่ท่านมรณภาพเนี่ยสัตว์ที่ท่านเลี้ยงนะครับก็คือเต่านะฮะแล้วก็ไก่นะครับไก่ต๊อกนะฮะแล้วก็นกยุงเนี่ยพากันมาอาลัยรักท่านนะครับ
อืมครับผม ครับ
เต่านี่ขึ้นมาจากสระนี่น้ำตาไหลเลยนะนี่คือประวัตินะฮะประวัติไปศึกษากันดูได้นะครับ
ครับ
คุณโอ๊ตเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงพ่อโมแล้วก็เราทำบุญกัน
กราบหลวงพ่อโม ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับผมตามผมมาเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ครับผม
ครับก่อนที่จะเข้าไปนมัสการหลวงพ่อนะครับ ด้านหน้านะครับ คุณโอ๊ตอันนี้ต้นอะไรรู้จักไหมครับอันนี้
ต้นอะไรครับพี่ถา
ต้นไม้โบราณของไทยนะครับ อันนี้ชื่อว่าต้นโมกมันนะฮะ
โอ้โมกมัน
ต้นโมกนะฮะมีดอกหอมนะฮะแต่ว่าชื่อว่าโมกมันนะฮะอันนี้เป็นต้นไม้โบราณอยู่
โหต้นใหญ่มาก
ด้านหน้าวิหารนะครับ แล้วก็สัตว์พวกนี้ก็คือสัตว์ที่หลวงพ่อท่านเลี้ยงไว้แล้วก็บอกว่าท่านมรณภาพเนี่ยก็ขึ้นมาอาลัยรักท่านนะฮะมีเต่ามีไก่มีไก่ต๊อกนะครับพวกนี้
ต้นใหญ่มาก อ๋อ ครับ
นะครับครับเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการหลวงพ่อด้านในกันเลยครับ
เข้าไปเลยครับ นี่นะครับคาถาอาราธนาหลวงพ่อโมธรรมรักขิโตนะครับ
ครับหลังจากที่เรานมัสการนะครับหลวงพ่อโมหลวงพ่อหินในวิหารแล้วนะครับ เรามายังตรงนี้นะครับเป็น รูปปั้นของพระอุปคุตนะครับ ซึ่งเป็น พระอรหันต์นะฮะสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่ง ประวัตินะครับก็บอกว่าใครที่บูชาพระอุปคุตเนี่ยหนึ่งจะพ้นภัยอันตรายต่างๆนะครับสองจะมีโชคมีลาภนะครับ นี่คือปางควักบาตรนะครับ ก็จะใครทำบุญเนี่ยก็จะมีโชคมีลาภร่ำรวยนะครับ ก็ขอส่งต่อนะครับ ความร่ำรวย ความโชคดีนะครับ ที่มานมัสการพระอุปคุตนะครับ ถึงผู้ชมคลิปและ FC ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรานมัสการพระอุปคุตแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่กันต่อนะครับผมงั้นขอมอบสิ่งดีๆ ความร่ำรวย ความโชคดีให้กับผู้ชมคลิปทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูที่กันต่อนะครับผม
ไปดูที่กันเลยครับครับ
ครับไปเลยครับ ครับนะการเดินทางครับเราเริ่มจากปั๊มปตทนะครับอำเภอสัพยานะครับที่จะไปที่กันนะครับหลังจากเราไหว้พระ ที่วัดจันทนารามเมื่อกี้แล้วนะครับผมเราแวะที่ปั๊มปตทนะครับมีร้านอเมซอนนะครับกาแฟอเมซอนแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมเพราะนั้นใกล้ที่ของเราจะมีปั๊มปตทขนาดใหญ่นะครับอยู่ เป็นปั๊มปตทประจำอำเภอสัพยาเลยนะครับมีรถลาขวักไขว่เลยนะครับครับเดี๋ยวเราออกจากปั๊มนะครับก็จะเดินทางตามถนนสายสิงห์บุรีชัยนาทนะครับเป็นถนนลาดยางนะหน้าปั๊มเนี่ยเป็น4เลนเลยล่ะครับการคมนาคมขนส่งสะดวกนะครับ ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับไปที่ตำบลโพนางดำตกนะครับเป็นที่ตั้งของที่ครับผมครับไปตามทางกันเลยครับ ครับเราเดินทางตามถนนสายชัยนาทสิงห์บุรีนะครับสายเก่านะครับก็จะเลาะริมคลองชลประทานมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านตำบลโพนางดำนะครับแล้วเราก็จะมาถึงที่ของเราด้านหน้านี่เองนะครับด้านหน้าถนนด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับที่ของเราเนี่ยอยู่ที่ตำบลโพนางดำตกนะบ้านโพนางดำตำบลโพนางดำตกนะครับอำเภอสัพยานะครับจังหวัดชัยนาทนะฮะช่วงนี้ดอกไม้ก็เริ่มบานแล้วนะครับริมถนน
เราเลี้ยวขวาเข้าไปไกลไหมครับพี่ถา
นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็จะผ่านเทศบาลนะฮะคุณโอ๊ตผ่าน
ครับ
วัดผ่านสถานีอนามัยอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปเพราะฉะนั้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างครบครันเลยในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะครับไฟฟ้าประปาก็พร้อมนะครับคุณโอ๊ต
รวมทั้งสถานที่บริการภาครัฐก็พร้อมหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ย
อนามัยด้วยเนาะ
เราจะเลี้ยวขวากันตรงสะพานด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าแล้วนะครับ
ครับผมเป็นซ้ายมือจะเป็นตลาดบริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดเก่านะครับเป็นตลาดโพนางดำเนี่ยนะฮะโพนางดำตกเนี่ย ก็จะมีของขายเยอะนะครับ นะฮะมันเขตติดต่ออีกนิดเดียวก็ถึงอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
นี่นะครับหลักกิโลตรงนี้
ตรงนี้ครับเป็นตลาดโพนางดำนะซ้ายมือนะมี
นี่นะครับนี่นะครับ
check in at ตลาดโพนางดำนะครับ
ตลาดโพนางดำ
ครับผมเราเลี้ยวเข้าไปนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเทศบาล นะครับมีเทศบาลข้างในนะครับ เนี่ยเข้าไป ทางสวยนะครับ กว้างเป็นลาดยางกว้างเลยนะครับผม
ตรงเข้าไปเลยครับ
ครับผมอีกนิดเดียวมีประปาฮะประปาหมู่บ้านขวามือนะครับประปาในเขตเทศบาลนะฮะนี่สถานีอนามัยนะเราผ่านแล้ว
นี่นะครับ
สถานีอนามัย
ขวามือสถานีอนามัย
ขวามือครับผม
ถนนกว้างนะครับลาดยางกว้าง
เราเดิน ครับ
ประมาณ 6เมตร7 เมตร
รถลาวิ่งขวักไขว่นะ
ครับ
เนี่ยเทศบาลขวามือนะครับเทศบาลจะอยู่ขวามือนะใหญ่โต OR สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมอันนี้
นี่ครับ
เทศบาลนะครับ
ถนนกว้างจริงครับ
ธนาคมผมโอเคเดี๋ยวใกล้ถึงนะเราจะไปดูกันอีกทีครับผมครับ
ครับ
ครับระหว่างทางที่จะไปที่ของเราเนาะมีร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับอยู่กลางทุ่งคุณโอ๊ตเป็นไงบรรยากาศ
โอ้ครับ กลางทุ่งเลยบรรยากาศดีมากครับ โอ้โห
มีอะไรนะครับใบพัดอะไรกังหันลมเนาะ
กังหันลมด้วย
อยู่กลางที่โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วครับ
รับโอโซนกันเลย
ชื่อว่าอะไรครับเนี่ยป้ายดูป้ายดูป้ายชื่อว่า
นรินทร์สวนเกษตรครับ
ครับผมมีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีอาหารนะฮะมีกาแฟเพราะฉะนั้น
นี่
ใครผ่านมาดูที่ผมแวะทานกาแฟบรรยากาศชิลๆริมทุ่งอำเภอสรรพยาได้ครับผมครับครับผมไปกันต่อครับ
ครับ มีเพื่อนบ้านตลอดนะครับเนี่ยพี่ถา
ใช่ใช่โอ้มีคือมีถนนจราจรมีบอกความเร็วด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะ
อบอุ่น ใช่ครับมี คุณลุงก็มีนะครับ
อ่า ครับผม
คุณลุงนะครับมอไซค์ระวังนิดนึงนะครับพี่ถาโอ้น้องวัวก็มีครับน้องวัวก็มี
ใกล้ถึงแล้ว นะ ครับเป็นการอนุรักษ์พันธุ์วัวนะครับแถวนี้เลี้ยงวัวกันเยอะแล้วก็รายได้ดีนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
เลี้ยวซ้ายเนี้ยตรงนี้แหละ
เลี้ยวซ้ายตรงที่น้องวัวออกมานะครับ
ครับผม
ไปเข้าไป
จะถึงที่เราแล้วครับ
นี่ครับเลี้ยวเข้าไปเลย
ถนนคอนกรีตนะฮะแยกจากถนนลาดยางไปนิดเดียวประมาณ30เมตรคุณโนตก็จะถึงที่ของเรา
30 เมตรถ้า 30เมตรก็เนี่ยครับขวามือแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ต้นมะปรางครับแปลงนี้ใช่เลย
จุดเด่นเดี๋ยวพาไปดูกันเนาะ ครับถึงที่แล้วครับเดี๋ยวเราลงไปดูที่ดินกันนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมนี่นะครับแปลงนี้โอเคเดี๋ยวลงไปดูกันครับ
ครับผม ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ของเราแล้วนะครับก็คือที่แปลงนี้นะครับเนื้อที่1งาน64ตารางวาตำบลโพนางดำตกอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทครับผม นะครับจุดเด่นของที่แปลงนี้นะครับถนนด้านหน้านี้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณรถถนนด้านหน้านี้
ด้านหน้าถนนหน้ากว้างอยู่ราวๆ4เมตรครับ3-4เมตรนะครับประมาณ 4เมตร
โอเครถสวนกันได้สบายนะครับครับแล้วก็ห่างจากถนนลาดยางใหญ่นะครับเห็นทางนู้นนะฮะถนนลาดยางเชื่อมระหว่างตำบลนะฮะประมาณนัก30
ส่วนกันได้ครับ
เมตรแค่นั้นเอง
ไม่เกิน30เมตร
ใช่เพราะฉะนั้นที่แปลงนี้นะครับจุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนู้นนะครับธงแดงที่ผมปักไว้นะครับ
นี่นะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนู้น หน้ากว้างประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่ถา
หน้ากว้างเนี่ยประมาณนัก40กว่าเมตรนะฮะนู่นนะเนี่ยเริ่มต้นจากเนี้ยยาวไปด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในที่เนาะ ครับเนี่ย
นี่นะครับ
แล้วก็ยาวไป
มอง ออกไปข้างหน้าถนนลาดยาง
ประปา อยู่ตามนี้นะฮะประปาอยู่ตามนี้นะและเนื้อที่ของเราก็ไล่ไปตามนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในที่นะครับเดี๋ยวดูหน้ากว้างก่อนนะครับที่ติดถนน
ไฟฟ้า ประปา พร้อมนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่ในชุมชน
ครับ อินเทอร์เน็ตก็พร้อมนะครับคุณโอ๊ตมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะ
ครับ
เนี่ยที่ของเรามีต้นมะปรางนะครับ กำลังให้ผลผลิตกำลังงดงามเลยนะฮะมีลูกข้างในด้วย นะมาถึงตรงนี้ เนี่ยจากนู่นมาถึงนี่ก็ประมาณสัก40 เมตรนะติดคอนกรีตนะฮะแล้วก็ตรงยาวไปอันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับอันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะ
นี่นะครับภายในที่
นี่ลูกมะปรางคุณโอ๊ตนะครับนี่ลูกมะปรางนี่กำลัง ติดลูกเลยสีเขียวๆนะครับ เนี่ยมะปราง
ไหนครับไหนครับขอดูนิดนึงให้ผู้ชมดู
นี่ฮะ มะปรางนะฮะกำลังให้ลูกผลผลิตเลยครับนี่ฮะนี่หน้ากว้าง นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในที่นะครับ ว่ารายละเอียดของข้างในเป็นยังไงครับ เราทำความสะอาดไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวตามผมไปเข้าในนะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ
ครับนะนี่เรามาอยู่ในที่แล้วนะฮะเราอยู่
ตรงกลางที่แล้วนะครับ
ใช่นอกจากต้นมะปรางนะฮะเรามีต้นมะม่วงขนาดใหญ่อันนี้นะฮะคือต้นมะม่วงเขียวเสวย นะมาอยู่ประมาณ3ต้นนะครับแล้วก็มีขนุนต้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมอ่ะ นะเนี่ยต้น นี่บริเวณที่ทั้งหมดนะฮะ บริเวณที่ทั้งหมด
มีทั้งต้นมะม่วงต้นมะปรางนะครับ
ครับ เนี่ย ต้นมะม่วงใหญ่นะครับขนาดใหญ่ และนี้เป็นต้นมะม่วงเขียวเสวย นี่เขียวเสวย
น่าจะหลายปีแล้วนะครับลำต้นขนาดนี้
หลายปี อันนี้สามารถตกแต่งทำให้มันเขาเรียกว่าทำสาวนะฮะได้
ครับ
นะทำให้มีผลผลิตได้นะครับแล้วก็มีต้นขนุนฮะเดี๋ยวมาดูขนุนนะครับ
ขนุนด้านท้ายที่
น่า
นี่
ครับเนี่ย
กำลังติดลูกครับกำลัง
กำลังติดลูกเลยนะครับกำลังติดลูกเลย
ลูกเลย
นะครับแล้วที่ของเราเนี่ยทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วถึงนู่นธงแดงนะครับคุณโอ๊ตเดี๋ยวไปดูธงแดงด้านท้ายที่มีหลักหินอยู่ด้วยนะครับตรงนี้
นี่ นู่นครับ มุมท้ายที่จะมีธงแดงอยู่
ติดกับอีกบ้านหนึ่ง
นะครับ
เนี่ยจะติดกับอีกบ้านหนึ่งนะครับนี่หลักหินจะอยู่ตรงนี้ หลักหินจะอยู่บริเวณนี้นะครับ
นี่นะครับ
โอเคไปอีกด้านนู้นนะฮะธงแดงอีกด้านหนึ่งก็อยู่ตรงนู้น
นี่ครับเดินไปดูมุมธงแดงท้ายที่อีกมุมหนึ่ง นี่นะครับ
อันนี้เป็นธงแดงอีกต้นหนึ่งนะครับ
นี่ครับติดกับเพื่อนบ้าน
แล้วก็หลักหินอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ยาวไปด้านหน้า ยาวไปด้านหน้า
นี่นะครับมีหลักหินอยู่
นะครับ ครับโอเค
ยาวไปด้านหน้าเลยนะครับข้างใน เคลียร์ให้แล้วพอสมควรเลยนะครับ
ครับคุณโอ๊ต
เรียบร้อยหมดแล้วเหลือเฉพาะต้นไม้ใหญ่ไว้
ครับ
เป็นร่มเงา
ครับผมภายในที่สะอาดนะฮะ
นะครับ
โอเคคุณโอ๊ตเดี๋ยวเราพาผู้ชมคลิป นะฮะขึ้นไปดู ภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนเนาะ
ขึ้นทางอากาศดีกว่าครับผม
ครับผมนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายจากโดรนนะครับ
ไปดูครับครับ
ครับนะครับเราใช้โดรนขึ้นมา ดูภาพถ่ายทางอากาศกันนะครับซึ่งที่ของเราเนี่ยเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับติดถนนเกือบ2ด้านเลยถนนลาดยางเส้นหลักที่เห็นนั้นนะครับก็จะมุ่งสู่ตำบลห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีที่เราไปกราบหลวงพ่อโมกันนะครับแล้วส่วนไปทางขวามือเนี่ยก็จะไปอำเภอสัพยาที่ตำบลโพนางดำนะครับที่ตลาดโพนางดำนะครับระยะทางก็ไม่ไกลตามที่เราพาเข้ามานะครับแล้วที่เห็นเนี่ยครับเป็นคลองธรรมชาติสายโบราณนะครับเป็นแม่น้ำเก่าซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้เป็นแม่น้ำแล้วแต่ประชาชนนี่ก็คือทำเป็นทำนบกั้นเป็นช่วงๆนะเพื่อเก็บน้ำสำหรับทำนานะครับแล้วก็ทำสวนกันแล้วที่บริเวณนี้นะครับจะอยู่ในเขตจัดรูปที่ดินนะฮะที่จัดรูปก็คือที่ที่มีการ แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมชัดเจนมีถนนนะครับแล้วก็มีคูส่งน้ำมีคูระบายน้ำชัดเจนนะครับนี่ฮะเป็นที่ที่ว่าสมบูรณ์แบบนะครับอยู่ในชุมชน ขนาดพอเหมาะนะครับกำลังสร้างบ้านทำสวนนะฮะซึ่งบางส่วนก็มีสวนมะปรางต้นมะปรางมีมะม่วงมีขนุนอยู่แล้วนะครับนี่ฮะเป็นสภาพโดยรวมก็เป็นชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรนะครับเป็นชุมชนชนบทของอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็บ้านเรือนอยู่กันอย่างหนาแน่นพอสมควรนะครับก็เป็นชุมชนชนบทนะครับถ้าใครต้องการชีวิตแบบธรรมชาติชนบทไม่วุ่นวายครับเหมาะมากครับแปลงนี้สำหรับปลูกบ้านแล้วก็ทำสวนผลไม้หรือว่า จะทำเป็นสวนพักผ่อนก็ได้นะครับบริเวณนี้เนี่ยฮะเราใช้โดรนบินให้ดูรอบๆบริเวณที่นะครับ นี่บินจากทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับถนนคอนกรีตเส้นนี้ก็จะเชื่อมระหว่างหมู่บ้านครับ ครับวันนี้นะครับก็พามาดูที่สวยๆนะครับ1งาน64ตารางวาที่ตำบลโพนางดำตกอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับราคาบอกขายอยู่ที่ 270,000 บาทเท่านั้นค่าภาษีค่าโอนอยู่ที่ผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ ก็มาดูได้นัดมาดูที่ได้นะครับมาต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะครับภาษีโอนนั้นอยู่ที่ผมนะครับเพราะฉะนั้นที่แปลงนี้นะครับ 270,000 บาทไม่แพงเลยนะครับก็มาคุยกันได้แล้วมีต้นมะปรางแถมให้4ต้นนะฮะ1 2 3 4กำลังให้ลูกเลยมีมะม่วง3ต้นแล้วก็ขนุน1ต้นเพราะฉะนั้นใครสนใจนัดดูที่ได้นะครับที่ของผมนั้นถูกและดี ตีธงครับ ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม
แล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆท้ายคลิปติดตามกันด้วยนะครับ ครับคุณโอ๊ตท้ายคลิปนะเราพาผู้ชมนะมาดูต้นมะปราง
ครับ ครับ
นะใครเคยกินแต่ลูกแต่อาจจะไม่เคยเห็นต้นนะฮะนี่คือใบมันเนาะแล้วลูกอยู่ที่ต้น
เข้าใจว่าหลายท่านอาจจะยังบางทีอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
ใช่เรานั้น
นะครับ
คือคลิปของเราเนี่ยจะแนะนำต้นไม้ดีๆต้นไม้หายากด้วยและนี่คือมะปรางที่อยู่กับต้นนะครับเป็นมะปรางปลอดสารเลยนะฮะเนี่ย
นี่ นี่ครับ อ๋อนี่อยู่กับต้นเลยนะครับเห็นเลย
ใช่ใช่ครับลูก
ในที่ของเรา
กำลังสุกนะอันนี้เราไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
เอาแล้วถืออย่างนี้แล้วมันก็ต้องเด็ดต้องกินไหมครับ
ครับอยากจะกินสดๆให้ดูเหมือนเดิมเนาะ
ต้อง ดู นิดนึง
แต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงน่าจะหวานนะฮะนี่ฮะ นี่มะปรางลูกเขียวๆจะเป็นอย่างนี้นี่ฮะโน้ต
คือ คือตามหลักแล้วจะหวานนะครับ
ครับผม
ตามหลักแล้วจะหวานเนาะ
นะตามคอนเซปต์เรา
แต่ทีเนี้ยลูกเนี้ยเนี่ย แต่ดูจากสีแล้วเนี่ยมันก็ยังเหลืองไม่
ไม่เยอะเนาะ
เยอะ
เราลองชิมดูนะเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นว่า
ได้ครับ มาถึงจุดนี้แล้วครับพี่ถา
ยังไงครับ ชิมนะครับ
ชิมนะครับกัดนะครับ เดี๋ยวนะ กัดจริงปะนะเดี๋ยวดู โอ้โหกัดแล้วอ๋อครับ
จะบอกว่า รสชาติดี
หวานไหมครับถามจริงหวานไหมครับ
นะ ถามคุณลุงคุณลุงหวานไหม เปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆ
ตาหวานนี่ฮะ
โอ้ ขอบคุณครับคุณลุง
นี่ฮะคุณลุงสอยแล้วก็มา
เดี๋ยว ต้องกัดเลยไหม
คุณโอ๊ตลอง
กัดเลยไหมครับ
นะครับ
กัดเลยเนาะ
ลองดูหนึ่งพร้อมหนึ่งสองสามพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
เยี่ยมใช้ได้ฮะ
เปรี้ยวๆหวานๆ
โอเคครับ
อร่อยครับ
นี่คือมะปรางในที่ของเราครับสด
ครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณลุง
ๆหวานตาเชื่อมเลยนะ
ครับ อืม ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
<laughs> โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ